จับตามองให้ดีฮะตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะซึ่งผลที่มันจะออกมามันก็หุ้นส่วนพิจารณาด้วยกันมันจะเป็น positive negative แต่ผมบอกว่าเลยว่ามันเป็น negative อะสำหรับเศรษฐา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องด่วนๆจีๆนะฮะที่เกิดขึ้นแล้วก็พลิกเกมกันอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว
และผมขอนะครับขอ โอกาสประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับได้รับรู้เจตนาผมขอโอกาสให้ผมทำงาน นะครับขอเถอะครับขอโอกาสให้ผมทำงาน ประเด็นของผมตัวผมใจผมเนี่ย ไม่มีเรื่องการเมืองนะครับเรื่องงานอย่างเดียวเป็นมนุษย์ทำงาน และ
ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่ผมคิดว่าเรามีการได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติ ท่านว่าที่รัฐมนตรีทุกท่านแล้วนะครับ ผ่านทางกฤษฎีกาแล้วนะครับผมไม่ทราบเรื่องขั้นตอนตรงนี้ครับ ถ้าเกิดพิจารณาก็คงต้องส่งครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่ก็ต้องให้โอกาสกับคนที่ถูกพาดพิงด้วยเหมือนกันนะครับ
ผมบอกพี่น้องเลยนะครับว่า นายพิชิตเนี่ยถูกสภาทนายความไม่ให้เป็นผู้ว่าความได้นั่นคือยึดใบประกอบวิชาชีพ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตั๋วทนาย ทราบข่าวว่าถูกยึด5 ปี และตอนหลังไปต่ออีกผมอ่านจากสื่อบอกว่ายังต่อไม่ได้ ขนาดสภาทนายความยังไม่ยอมให้เป็นทนายความแต่รัฐบาลชุดนี้ให้มาเป็นรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ พี่น้องเรานึกภาพเอาแล้วกันว่าขนาดสภาทนายความจะบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้คุณไม่สมควรมาเป็นทนายความไม่ให้เป็น แต่รัฐบาลชุดนี้อย่างนี้มาเลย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 มาเป็นรัฐมนตรีดูมัน และอีกประเด็นที่สำคัญซึ่งวันนั้นที่อ่านจากข่าวสารท่านบอกว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน พี่น้องครับเรื่องนี้หลังจากมันเงียบไปปรากฏว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้องและอัยการสั่งไม่ฟ้อง มันน่าเศร้าใจ มันน่าเจ็บใจอย่างยิ่ง และพี่น้องรู้ไหมว่าณขณะนั้นใครเป็นอัยการสูงสุด คนเป็นอัยการสูงสุดวันนั้นชื่อชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งล่าสุด นี่แหละครับพี่น้องกระบวนการยุติธรรมของประเทศที่มันถูกไอ้พวกขี้โกงโกงบ้านโกงเมืองเข้าไปครอบงำทั้งหมด
ธรรมนูญที่รับคำร้องสวให้วินิจฉัยเศรษฐาพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี คำร้องสวสายทหารสาย คุมกำลังนะครับในอดีตซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา มากกว่า 40 คนนะขอให้มีการวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของเศรษฐาแล้วก็พิชิตชื่นบาน ถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วแล้วก็จับตา นะ23 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นะครับ ก็ปรากฏว่าที่สำนักงาน ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องนายพรชัยวิชิตชลชัยนะฮะประธานวุฒิสภา หลังจากที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสวถึง 40 คนได้เข้าชื่อ ยื่นคำร้องผ่านประธานวุฒิสภาเพื่อส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้พิจารณา วินิจฉัยความเป็น รัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่ 1 นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่ 2 สิ้นสุดเฉพาะตัวนะครับ ตามมาตรา 170 ประกอบ มาตรา 106 อนุ 4 อนุ 5 หรือไม่ โดย ประธานวุฒิสภาได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 หลังศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องไว้วันที่ 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:20 น.ขณะที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ ต้องจับตามองว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการพิจารณาหรือไม่ นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคำร้องดังกล่าวได้มีสวสายทหารและสายอนุรักษ์ได้ยื่น นะปรากฏว่าขณะที่นาย ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมสวที่ร่วมลงชื่อต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เปิดเผยว่าถือว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของสว ที่ต้องทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยนะครับหลังประเด็นการดำรงตำแหน่งของนายพิชิตนั้นมีผู้แสดงความเห็นในวงกว้าง และเวทีสาธารณะว่าเหมาะสมหรือไม่ทั้งนี้เมื่อพิจารณาตามข้อกฎหมายเห็นสมควรว่าส่งเรื่องให้องค์กรที่มีหน้าที่คือศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ พิจารณาวินิจฉัย โดยมีสวร่วมลงชื่อถึง 40 คนนะครับจาก รัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของสวที่เป็นอยู่ นะครับ สำหรับเหตุผลที่บรรยายให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณานายดิเรกระบุว่าคือคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีของนายพิชิตชื่นบาน มีข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการละเมิดอำนาจศาล มีคำสั่งศาลสั่งให้จำคุกโดยมีคำบรรยายรายละเอียดข้อเท็จจริงของศาลที่ ชัดเจนว่ามีพฤติกรรมที่ทุจริต ติดสินบนต่อกระบวนการยุติธรรมและถูกนำเรื่องเข้าสู่สภาทนายความ ให้ลบชื่อจากทนายความ ดังนั้น จึงเป็นกรณีที่ชัดแจ้งว่าไม่มีความซื่อสัตย์เป็นประจักษ์และ ยังมีพฤติการฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ส่วนกรณีที่ยื่นพิจารณา ตัวดำรงตำแหน่งของนายเศรษฐาด้วยนายดิเรกยืนยันว่าเป็นกรณีสืบเนื่องกัน เพราะมีประเด็นทักท้วง ตั้งนายพิชิตให้ดำรงตำแหน่งแต่เศรษฐายังเสนอชื่อและโปรดเกล้าขอให้มีการโปรดเกล้าให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งใน ตำแหน่งรัฐมนตรีดังนั้นจึงถือว่ามีความรับผิดชอบ นะฮะ โดยตรงของนายกรัฐมนตรีในกรณี นายก ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย นะครับกรณีที่นายกระบุว่าได้หารือกฤษฎีกาแล้วก็พบว่า มีการหารือแบบไม่ตรงประเด็นทั้งระบบ ทั้งระยะเวลาการพ้นโทษ การตีความระหว่างคำสั่ง และคำพิพากษาเหมือนกันหรือไม่ทั้งนี้เรายังพบประเด็นที่เป็นปัญหา จึงเข้าชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ นายดิเรกก็กล่าวแบบนั้น ถ้าเอาเหตุการณ์ดังกล่าวมาทำการวิเคราะห์ ก็คงชัดเจนนะ คราวนี้ไม่ได้มาสวเดี่ยวๆนะ ผ่าน นะ สภาประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยมีสส1ใน10คือมากกว่า40คน ยื่น เพื่อที่จะถอดถอนเศรษฐาทวีสิน และพิชิตชื่นบาน ซึ่งเป็นคนของทักษิณชินวัตรซึ่งปรากฏว่าโดนคดีที่เกี่ยวข้องกับ การทุจริตในคดีของทักษิณและปรากฏว่าเอาเงิน2ล้านไปให้กับศาล ถูกศาลจำคุกเป็นเวลา2ปี นะครับแล้วก็จู่ๆก็มาเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เริ่มต้นก็จะมาละ แต่คราวนี้ก็มีการดันจนได้ให้พิชิตเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ ฟังให้ดีนะฮะหุ้นส่วน ผมก็เลยหุ้นส่วนมาตลอดนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นแค่ตัวแปรตาม ต้นเหตุมันคืออะไรจำได้ไหมฮะมีคำว่าดีลับดีลับมาโดยตลอด วันนี้ และตอนนั้น ดีลับคืออะไร มีการให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปโหวตให้ เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากทักษิณชินวัตรกลับมายังประเทศไทยสวทั้งหมดวันนั้น กับสวที่โหวตที่ลงชื่อถอดถอนเศรษฐาวันนี้ ก็เป็นสวชุดเดียวกัน นะครับสมัยเดียวกัน นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตัวแปรต้นมันเกิดจากอะไรผมบอกแล้วไง มันเป็นดีลหลอกลวงดีลต้ม ไม่มีดีลจริงมีการอ้างพระบรมราชโองการ ทั้งที่ไม่เป็นความจริง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการอ้างอย่างน้อย2คนโดนไปแล้วถูกหวยไปแล้ว นะครับ ว่าให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่เป็นจริง และผมเรียนตลอดว่ามีความพยายามจะมีการยึดอำนาจคืน ตั้งแต่วันที่19กันยายน 2566 ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่ามีความสกัดกั้นมีการสกัดกั้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวมาก่อนเพราะปัญหาซ้ำๆมันจะเกิดขึ้น นะพอมีการรู้กันภายหลัง นะครับว่าดีลดังกล่าวเป็น ดินโกหกดินต้ม นะฮะไม่ได้เป็นดีลับดีแลบอะไรหรอก นะฮะ โดนต้มเป็นชุดใหญ่ก็มีคนถูกหวยไป2คน นะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ปรากฏว่าหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ วันนี้เลือกตั้งสว ก็มีการไปฟ้องศาลปกครองให้ยกเลิกสว ยกเลิกการเลือกตั้งสวเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งผมบอกแต่แรกนะว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยผมบอกแต่แรกแล้วอันนี้ก็คงชัดไปร้องศาลปกครองแล้วอันที่2เรื่องของสวรอบนี้มาจากสภาผู้แทนราษฎรนะไม่ใช่มาลอยๆเลยไม่ใช่นะมาจากสภาผู้แทนราษฎรและเตรียมกันคือศาลรับ คำร้องเรียบร้อย ในกระบวนการต่อไป23 พฤษภา ศาล ก็ต้องจับตามองว่าศาลจะพิจารณาอย่างไร นะครับกระบวนการต่อไปจะเป็นยังไงนะถ้าศาลพบว่าผิดจริงนะฮะมีเอกสารชัดเจนคำพิพากษาของพิชิตชื่นบาน มันจะเข้า2ข้อ 1. คุณสมบัติขาดไหม 2. ผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมถ้าผิดจริยธรรมร้ายแรงคนเสนอก็โดนด้วย ว่าง่ายๆคือเศรษฐาโดนด้วย นั่นหมายความว่าทั้งพิชิตก็พ้นสภาพเศรษฐาก็พ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าวันที่23นี้ นะครับก็มองได้2ทางคือศาลพิจารณาเลยนะครับกับ2อีกทางหนึ่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็มี2แนวทาง นะครับแค่นั้นนะไม่มีอะไรมาก นะครับมีโอกาสจะเป็นยังไงมากกว่า เป็นได้ทั้ง2ทางฮะทั้งหยุดแล้วก็ศาลพิจารณาได้เลยเพราะว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับเนี่ย ในส่วนของ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้ทำอย่างละเอียดและคำฟ้องอย่างละเอียดไปแล้ว พร้อมหลักฐานทั้งหมดไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเพียงวินิจฉัยเองง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากไม่ต้องไปไต่สวนเพิ่มเติมแล้ว เพราะและอักษรมันชัดแล้ว ก็มีโอกาสจะพ้นจากตำแหน่งทันทีถ้ามีคำพิพากษาขึ้นมาว่า เศรษฐาทวีสินมีความผิดด้วยพ้นจากตำแหน่ง นะครับพิชิตชื่นบาน พ้นจากตำแหน่งไปด้วยสมมติว่าเป็นอย่างนั้นกระบวนการจะเป็นต่อไปอย่างไรทางการเมืองโอเคหมดหน้าที่ของศาล ภารกิจต่อไปก็คือว่า คนที่รักษาการอยู่ตอนนี้พอพ้นจากตำแหน่งก็จะเป็น ภูมิธรรมเวชยชัย จะรักษาการ พอภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการ นะฮะก็จะมีทางเลือกอยู่2ทางคือ1เลือกนายกรัฐมนตรี นะกับ2จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แต่การจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่มันทำไม่ได้เพราะว่าเศรษฐาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว นะครับก็จะเป็นทางเดียวจะมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ประเทศมันก็คงจะวุ่นวายพอสมควรในช่วงระหว่างนี้ จับตามองให้ดีฮะตั้งแต่วันที่23เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะซึ่งผลที่มันจะออกมามันก็หุ้นส่วนพิจารณาด้วยกันมันจะเป็น positive negative แต่ผมบอกว่าเลยว่ามันเป็น negative อะสำหรับเศรษฐา นะครับส่วนความวุ่นวายที่มันจะเกิดขึ้น ถ้ายืนตามหลักนิติรัฐที่ทำถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกเนี่ย สังคมโลกก็ยอมรับ นะครับและตอนนี้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ทหารก็พร้อม พูดง่ายๆพร้อมจะยึดอำนาจ พรรคการเมืองตอนนี้ก็ขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง เรื่องของกฎหมายหรือนิติรัฐนิติธรรมก็เห็นชัดเจนนะ ว่าตอนนี้ จ่อพ้นจากเก้าอี้ ผมเรียกมาตลอดนะอะไรก็เกิดขึ้นได้วันนี้เห็นชัดนะฮะทั้ง3กรณีนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินแต่มีโอกาสจะอยู่ต่อไหมยักษ์เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสตร์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยกว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำหนึ่งจะซาบซึ้งบรรพชน มีบูรพากษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา มีบูรพกษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา